ฮอดหัวเข่าเลย น้ำมันอยู่ลาวขาดปั๊มเนาะ ไปดีเมื่อทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องมีเปียอาคาโก ตอนนี้เนาะยกแขนก็บ่ได้เนาะเพราะว่ามีลูกมาเหยียบ แบบลงหั้นนะ <laughs> คือในตอนนี้เนาะตอนมื้อนี้ก็แบบฝนตกแฮงเนาะทุกคนก็เลยว่า อ่าต้องเอาขันโฮมไปบ้านเนาะตอนนี้ก็อยู่ต่อหน้าอ่า บริษัทที่เปียเฮ็ดเวียกเนาะ บ่อนนี้เนาะที่เปียเฮ็ดเวียกหั่นก็ แต่ว่าเปียก็ได้เฮ็ดเวียกหมดมื้อแล้ว ก็เลยว่าตอนแลงก็อยากกลับบ้านเนาะอยากไปยามพ่อแม่ แต่บังเอิญว่าฝนตกแด่แล้วก็ รถก็บ่มีน้ำมันเนาะ รถบ่มีน้ำมันน้องหาเงินบ่ทัน <laughs> คือเนาะในตอนนี้ก็ราคาน้ำมันมัน แพงมาก มากมากมากเนาะแบบแพงแท้แพงมาหั่นน่ะ ที่จริงก็ อ่าน้ำมันก็มีอยู่เนาะอยู่เมืองหั่นน่ะแต่ว่าอยู่บ้านเปียก็คือว่าค่าแท้ๆเนาะทุกคนอ่าน้ำมันแพงแต่ว่าเปียก็ขี้คร้านย่างคือกันเนาะแต่ว่าแบบ เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะไปเมืองก็บ่ได้ทางก็บ่ดีส่วนนี้ก็แบบฝนตกเกือบได้สามอาทิตย์แล้วนะอยู่บ้านเปียเนาะก็เลยว่าจำเป็นต้องใช้ รถสองล้อเนาะ <laughs> ที่พ่อแม่เอาให้ตั้งแต่เกิดเนาะ ในตอนนี้ก็ เวลาได้ห้าโมงครึ่งเนาะที่เปียออกมาจากบ่อนเฮ็ดเวียกเนาะเฮาจีเบิ่งนำกันว่า ถ้าเปียสิไปฮอดเฮือนแท้ๆหั่นน่ะ ได้เวลาเอ่อประมาณจักโมงเนาะเปียจังสิฮอดเฮือนเพราะว่ามื้อนี้ก็แบบ อ่าฝนตกแดงหั่นน่ะทางก็ค่อนข้างลำบากเนาะแบบมีขี้ตมหลายหั่นน่ะเวลาเอาตีนคืนก็คือว่าหนักๆนะ คือแต่เปเข้านี่ <laughs> เปขี้ตมเนาะ โอ้โหลูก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  โอ้ คิดว่ามัน วนผิดโอ้ย จะไปทางไหนดี อ้าวโอ้ ตาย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  ขี้ตม ฮอดหัวเข่าเลย เอ้ย ตายแล้วตายแล้ว ก็บ่เห็นสีแล้วเนี่ย <laughs> ยังมาซื่อๆเนาะคิดว่าแบบ บ่เลิกขนาดเหยียบไปแล้วก็ บ่ว่าจะเอาไปทางไหนประมาณนี้เนาะเวลาฝนตกก็ ดีแต่บ่บ่มีน้ำมันเนาะคันมีน้ำมันก็ อ้ายคือสิไปบ่ฮอดบ้านอยู่ดีเนาะเปียนะ ที่จริงกะ ทางนี่ก็ลำบากเนาะทุกคนเป็นทาง ดินแดนเนาะเวลาฝนตกก็ มืนเวลาฟ้าแดดก็ขี่ฝนหันหลาย แต่ว่าบ่มาบ่ได้เนาะคันเฮาบ่มาเฮ็ดเวียกอะ บ่มีเงินจีใส่ใจในชีวิตประจำวันเนาะ เปียก็ต้องสู้ <laughs> คือหลายๆคนเนาะ อ่าสงสัยหรือว่า ถามเข้ามาว่าโอ้เปียเฮ็ดเวียกหยังเนาะ <laughs> ที่เปียเฮ็ดเวียกเวียเปียก็บ่ได้หรูหราแม่นหยังเนาะแบบ บ่ได้นั่งหอแอร์ บ่อนที่เปียเฮ็ดเวียกก็อยู่กลางป่าเนาะคือเปียไปอยู่นำบริษัทอ่า ขุดค้นแร่เนาะแล้วก็ ที่ เปียไปก็คือ เปียก็เป็นกรรมกรผู้หนึ่งเนาะแบบได้เดินป่าตลอดหั้นนะ เพราะว่าหยังเพราะว่าหนึ่งมาเปียไปเก็บตัวอย่างเนาะมาก็เปียก็มาทับมาหิน แบบมูนๆหั้นนะเพื่อว่าทดสอบว่าอยู่บ่อนใดมีแร่บ่อนใดบ่มีแร่เท่านั้นเนาะอ่า ที่เปีย <laughs> อ่า บางคนก็ถามว่าเอ๊ะเปียเฮ็ดเวียกอันนี้กะคือใส่ที่เปียเฮียนบ่เนาะกะบ่มีเนาะเปียบ่ได้ไปเฮียนใส่บ่แฮเนาะแต่ว่า อ่าจกมาก็คือ มีเวียกหยังก็ต้องเฮ็ด เพราะว่า <laughs> เพราะว่า ไม่มีตังค์ <laughs> ปกติกะมาทางนี้กะวิวโคตรงามเนาะแบบ เพราะว่ามันเป็นภูสูงอะนะก็เลยว่าวิวงามแฮงแต่มื้อนี้ก็เสียดายฝนตกแล้วก็ วิวก็บ่เห็นในระยะไกลเนาะเพราะว่ามีหมอกปกคลุมหมดเลย <laughs> เอ๊ะเอ๊ะลูก อืม เอ๊ะขึ้นอยู่ไสเกาะ โอ้ <laughs> โอ้ อยู่สูงส่ำใดก็บ่พอเนาะเอ๊ะ <laughs> มาขี่ใส่ เบิ่งแม่เบิ่งแม่โอ้ โอเคโอเคไปบ้านนำกัน ตอนนี้อยู่ลาวก็วิกฤตการน้ำมันล้นปั๊ม โอ้ <laughs> บ่แม่นตอนนี้น้ำมันอยู่ลาวขาดปั๊มเนาะแบบ เมื่อยส่ำใดก็ต้องได้ย่างหั้นน่ะ ปกติเนาะแต่กี้ก็ เฮาเอาตุกเอาหยังไปใส่อยู่ปั๊มหั้นก็ได้เนาะแต่ว่าตอนนี้ก็คือว่า ต้อง เอารถจักรไปใส่เท่านั้นเนาะแต่ว่าบังเอิญว่าอยู่บ้านเปียก็แบบอยู่ไกลจากตัวเมืองเนาะคันว่าขี่รถจักรไปใส่อ้าวขี่กลับมาก็หมด แล้วจิไปใส่เพื่อหยัง <laughs> ก็เป็นไปบ่ได้เนาะคือเขาเจ้ากำหนดมาว่าอ่ารถจักรก็บ่ให้ใส่เกินห้าสิบพันน่ะแต่กี้น่ะห้าสิบพัน ก็ได้หลายอยู่แต่ในตอนนี้ก็ห้าสิบพันก็ได้น้อยเดียวเนาะสองลิตรซื่อๆเนาะตอนนี้ลิตรหนึ่งก็สห้าพันกีบแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้โห เอ้ย บายเด้อบายบายเด้อบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเคยบ่เจ็บ แล้วก็ในตอนนี้นะอยู่ลาวกะบ่แม่นแต่วิกฤตการน้ำมันที่ เอ่อราคาแพงขึ้นเนาะคือ อ่ามีผลกระทบหลายๆด้านเนาะที่เฮ็ดให้คนลาวเฮานี่น่ะแบบ อยู่ยากขึ้นทุกเมื่อเนาะทุกวันทุกเวลาเนาะ คือเรื่องอัตราเงินเฟ้อเรื่องภาวะเงินเฟ้อนี่นะมันเป็นอีกดังหนึ่งเนาะที่มีผลกระทบหลายต่อประชาชนลาวทุกคนเนาะก็คือว่าการซื้อสินค้าอันใดอันหนึ่งก็ได้น้อยเดียวเนาะต้องใช้เงินหลายหั่นน่ะอีอย่างหนึ่งส่วนนี้ก็ บ่มีรายรับอย่างอีหยังแดหั่นน่ะเงินเฟ้อก็แบบอย่างรุนแรงมันเท่ากับว่า ภูเขาไฟ สึนามิระเบิดนะผลเสียหายก็ทุกคนก็ลอง จินตนาการเอาเองเนาะว่ามันส่ำใดเนาะ <laughs> ตอนนี้ลูกเฮาอย่านอนแล้วเนาะ เบิ่งดู <laughs> มันเศร้าเนาะบ่ฮ้องบ่หยัง <laughs> ลูกหนาวบ่ฝนตกนะฮะหนาวบ่ เฮ้ยตอนนี้ก็ไกลๆสิมืดแล้วเนาะแต่ว่าโชคดีแบบ ฝนบ่ตกแห้งเนาะตอนนี้เฮาก็ไกลๆที่ฮอดบ้านแล้วอีกประมาณลักนึงก็สิถึงแล้วทุกคนได้ยินเสียงอย่างอีบ่อยู่ทางหลังเปียเนาะ มันเป็นเสียงกบเด้อเนาะบ่มีกบแล้วก็มีเขียดเนาะเพราะว่าอ่าทางหลังเปียนี่นะเดี๋ยวนี้ก็มันตึบแล้วก็บ่บ่ค่อยเห็นเนาะมันเป็นหนองเนาะเป็นหนองธรรมชาติแล้วก็เวลาฮอดเดือนหกเดือนเจ็ดทุกๆปีชาวบ้านก็มักมาเอาตัวกบเนาะอ่าภาษาข่าก็เอิ้นว่าตัวกบเขียวเออผาพายืนเนาะภาษาเราน่าจะแม่นเอิ้นว่ากบเขียวเนาะแต่ว่ามันมีตัวกบตัวเขียดมันอย่างหลายๆอย่างปนกันหั้นนะตอนนี้ก็แบบมันมีเสียงตรูดตลอดแต่ <laughs> มันมีมีหลายๆเสียงเนาะมีหลายๆแบบเพราะว่ามันมีหลายชนิดอยู่นำกันเนาะโอเคเราเดินทางต่อเนาะ ตอนนี้กับบรรยากาศก็มืดลงแล้วเนาะแต่ว่าเปียยังบ่ทันฮอดเฮือนเทื่อ ฝนตกมันยางๆเนาะปกติก็แบบ เอ่อใช้เวลาบ่หลายเท่ามื้อนี้เนาะมื้อนี้ก็ใช้เวลาหลายมันมืนหั้นน่ะ แล้วก็ใส่เกิบแบบ เอ้ยแบบแบบนี้มาอีกเนาะ <laughs> บ่มีเกิบใส่ <laughs> เอ้ยมืดแล้วมืดแล้ว อีกประมาณสิบนาทีก็เฮาก็สิฮอดเฮือนแล้วเนาะ ตอนนี้เฮาฮอดบ้านแล้วนะพอ มันมืดแล้วเนาะมืดตื้อๆเห็นบ่อยู่ทางหน้านี่มีแสง มีแสงไฟเนาะดอกไฟ ตอนนี้เปียก็ฮ้อนเฮือแล้วเด้อเนาะ ย่านบ่มีหยังกินก็เลยว่าซื้อปลากระป๋องสั่งแม่ครัวเนาะ อร่อยมากซื้อร้านนี้มาเนาะซื้ออยู่ห้างน้อยอยู่อยู่เทิงเนาะแต่ว่าบังเอิญว่าเจอพ่อเออเจอแม่กับน้องไซกินข้าวอยู่เดียว เปียสิพาทุกคนไปเบิ่งว่าเขาเจ้ากินข้าวกับหยัง <laughs> หากก็เข้ามาฮอดเฮือนเนาะ อาเจเน่จะได้
โอ้มีหลาย
โอ้
<laughs> มีหลายเมนู
ยมีแล้ว น้องไซอีพอเนาะแม่โอ้กำลังกินข้าวอยู่อ้าวงั้นวันนี้มันสีดาหอจะเจอเนี่ย
โอ้อะไรมีสิ่ง
<laughs> มีปลา
โอ้
มีผักเนาะมีขัวไข่ด้วยมีแจว มีแช่มืออีกเนาะ
จกไง
<laughs> มีจกเออ <laughs> เออพ่อแม่ว่าบ่ฮู้ว่าเปียจิมาบ้านเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็แบบมืดแล้วเนาะมาบ้านก็ คิดว่าเปียบ่มาทาแต่ว่าบ่มาแล้วก็กินก่อน
我
<laughs> มื้อนี้คิดว่าฝนตกแล้วก็คิดว่าบ่มาเนาะ มาฮอดเฮือนก็ตีนก็ประมาณนี้เนาะ <laughs> แต่งตัวงามคือดาราเกาหลีค่ะนะแต่ว่าตีนเปียก็ปานว่าไปไถนาเนาะปานว่าควายไปไถนามาเนาะมันมันเปื้อนแหงเนาะเพราะว่าฝนตก ต่อไปเปียก็จีล้างมือกินข้าวกับพ่อแม่แล้วก็ น่าจิพักผ่อนเนาะกินนอนเนาะเพราะว่ามื้ออื่นเช้าก็จะได้ลุกแต่เช้าๆยังไปทำงานตามเคยอีกเนาะทุกคน เอาคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อเนาะพบกันในคลิปต่อไป ฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็กดแชร์กดติดตามให้
ตอนนี้ปัญหา
ให้ป๊อปเป้เด้อเด้อนะขอบใจหลายๆบ๊ายบายลูกบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายเด้อ <laughs> มาฮอดอยู่เฮือนกับมิดจิลีเนาะแบบว่าแบบ มันหนาวมันหนาวแดนะเออ <laughs> บ๊ายบายเด้อบ๊ายบายเด้อ